ประมาณนี้
เด้อ
โอ้บ่รอดรอดเติมก้นมาก็รถละก้นมา ไม่ได้กินเลยได้
ให้กินดีได้ให้ได้กินได้ เยอะอยู่ได้หิวข้าวอยู่เลยดิ
ยังเขาไล่มืออยู่เนาะเอ็ด
บิดอุซะ เอาตำก็ได้ เอาตำมาด้วยกัน
ถ้าเห็นอันนี้ตกเลยนะครับผิดหวังแห้ง
โอ้เขาเลวรู้แล้ว
เอา ยันชะเชื่อมือนี่นั่นฟาดทั้งงอน
สบายดีตอนเช้าทุกคนเลย มื้อนี้เข้าสู่ในการเดินทางของพวกเรา ขึ้นป่าผู้และ ผู้สังแห่ มื้อนี้ทีมงานเรามี6คน มี ผู้หญิง3ผู้ชาย3มีหลวงพี่ดองแน่ไปแล้วก็บปันกับเม แล้วก็มีสาวนิ่มแน่แล้วก็สาวไส้ ไปนำมื้อนี้นะ เดินทางโดย รถไถตอกๆทางก็จักหยะจักง่ายซำใดทุกคนเลยติดตามไปเบิ่งน้ำเดียวเฮาก็มีไปแต่โดนเลย เบ็ดมอง
คอยต้องสิถามเจ้า พร้อมบ่ <laughs> เบ็ดมอง
ได้แล้วคือเบ็ดปลอมปันไปเอาแล้วเบ็ดคันกะคลองพร้อม เบิ่งปันก่อน ลูกเขาปันก็กำลังมาได้สวายแล้ว โอ้10 โมงแล้วมื้อนี้กะ รถบ่ปันมื้อนี้ เพิ่มบ่ปันขับรถกะ เป็นเดียวทุกคนเลยมื้อนี้ ทีมงานเอาน้ำมันทา แล้วหรือว่าน้ำมันนะ นี่ก็ไป
ไปเป็น
ไปเป็นเว้ย
สบายดี <laughs> ไปเป็นลิง
เดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวมีเฮ้ยกงไม้
ไปเป็นมูลิง คืออยู่คือลิงนี่กะ
คนงามปานนี้
ทีมงานทาไปเนี่ยครับจะได้เดินต่อเดินทางต่อ เอาเมื่อระเบิดน้ำมันไปเลยกัน
เอามาละโชเฟอร์ไม่ได้บ่นี่นะสบายดีพี่น้อง
จะเพิ่มไหม
เออ
นี่บ่
กินแห้ง
รอบมึงรู้แล้ว
<laughs>
แห้งเวียได้
เป็นเดียว
ค่อนทางยากแล้วเจ้าปิด
เป็นเดียวเป็นเดียว ไปเดินทางไปนี่
เยี่ยมไม่ได้
ได้
อันนี้เยี่ยมไม่ได้ ผู้หลังไอ้ก่อน ก่อนจะเท่ มันหนักก่อนนั้น
ไปทำคันนั้นเลยเด้อ
ไป
ไปทำคันนั้นเลย ไปเลยเลย ไปเลยเลยสวัสดี
ตกรถว่าเจ้าน่ะ
ว่ากันเดี๋ยวว่าเขาสิไปก้อนเฮามันไปก้อนโด้เฮาก็
หน่อยหน่อย
ผู้บ่าวซื้อกองเหรอเปล่า
เอา
บ่มีผู้หนึ่ง FC ผู้หนึ่งจะได้ผู้สาว แล้วซื้อกองเหรอได้เอาเปล่า
เอาไปเลิกกับซื้อทองกองแล้วเขาบุกบ้านนึง
มื้อนี้ทีมงานเฮา6คนไป
บอล
ผู้หญิง3 ผู้ชายก็3มื้อนี้เฮาปั่นขับรถ
เขาจะได้จะคน ผู้สาวนะเขาจะได้จะคน
เขาจะได้ผู้เดียวนั่นแหละผู้เดียวจะ
ผู้นี้เพิ่นยักเยียดเขาจะได้สอบ
ได้ซองก็เอาเขาเอาซองแล้วแหละ
คนนี้ได้
ผู้นี้เปล่า
เขาก็บอกว่าอันได้ทองเอาบ่ครับ เจ้าซื้อแล้วก็ไว้นึงนะ
ฮอดบ้านบาวบุญสู้ ไปนี่แวะหานบาวบุญสู้เอาแบตให้เราอยู่เฮือนบอกไปนี่ ก็อันตรายเลยทางกะ
หัดยันแบบ
นะ
แบบนี้เลยโคตร
ลองพวกลึกๆ
แบบนี้มันก็เฮ้มันหมดเองตลอดนะเพิ่มน้องแบบ
เฮ้เพื่อนบาวบุญสู้อยู่เฮือนบ่บาวบุญสู้นี่
เออ
มาแม่
เดี๋ยวมาตั้งกระโดดอยู่
<laughs> เฮ้ยเลิกแกชงเปล่า อย่าแม่ เอา โทรศัพท์เพิ่มบาวบุญสู้สักแบต ฮะ ดับหน้า ช่วยไม่เท่าขายรถ <laughs> เล็งแห้งกว่าขับรถกัน
เฮ้ยบ่จะพามันมองอืดเฮ้ยมองมันไป
ป้าเลย ข้าอยู่กลางบ้านซ้ำ บ้าบุญสู้คือมีเฮ็ดท่ากันดีๆเด้ ตอนนี้แหละทางยาทุกคนเลยโอ้ชุดเล้งพุ่นเลย
มงนี้โหเลยมงนี้นะ ไปไป ลงเลย นี่วินละ
ว้าย เลิกเลิก ครับครับ สูงกว่านี้ครับครับ โอ้ยลิฟเลย
ไปแล้วตกรถ หัวกันนั้นแล้วหัวกันไทยแล้วหัวนี่แล้ว อยู่ไปตกตกแล้ว แล้วหัวมันตกเลยนะ ข้างหน้า
ทางถือว่าเนี้ยทุกคนเลย หากะ อย่าผ่านด้านหนึ่งยังด้านสอง บายไปต่อ
ได้หรือเปล่า
ด้านทองโหดได้ด้านทอง
อย่างตัวนี้ถือว่าบ่เลิกปานไหน บ่ในใดผู้
บ่พอเอาบ่พอเอา
<laughs> บ่ตัดไปเนาะ บาย
เอ๊ะ
งานโลตรงนี้เลย
โอ้บ่รอดรอดเติมก้นมาก็รถละ ก้นมา
พอถือว่าทางเนี้ยมาจากเธอละ มีเคยมา อันนั้นก็มีเคยมาเปล่า
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยนี่กะ
โอ้ยทุกคนนี้ก็จะมา
จังหวัดลาบแก
ลาบเปล่า
หาประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้แหละ
ใกล้จะวิทย์แล้วยังน้อยนึง แต่บ่น้อยบ่ได้มันก็เสียงห่างเนี่ย โอ้ทางนี่ลำบากเลย โอ้ตายแล้วปะเนี่ย ตายแล้ว ทุกเด้อ
เออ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 ได้
เป็นหลวงพี่เป็นครับบาดดิ เป็นอะไร หลวงปู่เป็นขับรถก่อน พักผ่อนก่อนบ้าหนังโหน่งขนาดทางอะ โอ้หลวงปู่ขับรถเป็นได้ หลวงปู่ประจำภาษานี่นะประจำตะป้า กับเลาะตลาด ลุยลุยลุย
มันน้ำรถไทยเสร็จแล้วค่ะ
โอ้หลวงพี่ขับรถเก่ง โอ้
เอา พ่อวันนี้ พอนะ
พออีละ
ข้างดีแล้วค่อยสบายที่เจ้าแล้วมันเห็นบ่
อย่าละ โอ้ทางยะว่าเจ้าขับกินดีโอ้ บายเป็นก็เป็น
ไป
พอทางสบายแล้วเป็นมานี่
จัก มาแล้วก็นอนพักนี้เนาะ
โอ้ยดมก้นมา
วิดบอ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  วิดบอ เอา วิดบอวิดบอเอ้ยเอ้ย อ๋อโธ่ วิดแล้วนะนี่ โอ้วันนี้เฮ็ดอะไรบ่เนี่ย ไม้ห้างสร้าง
ฟ้ามาหากระทางทุกคนเลย คือว่าวิวิทรถเฮามีพลานเด้
เออว่ะ
เออ
เออ
มันมีเยอะเนาะ
มีเฮือนเฮ็ด
ฟ้าตัวคือว่า
ไม่ฮักไปป้าไม่ฮักป้า เลยมันจะไม่ฮักป้าตรงนี้นะ
หามไปหลายๆรถวิทย์อยู่แล้วนี่ ถือผามากับพันไม่ได้ทุกคนเลยซับคานี่ไหมนี่ หามไปนะวิทย์อยู่แล้วรถเฮานะ
โอ้
พวกคบตีน
โอ้ยโอ้เออ
โอ้ยตัวน้อยๆนึงพิยานเนาะ
โอ้ยตัวน้อยๆเล็กนะมีเขาจะ
เฮ็ดนี่บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มา
มา
สูงนั่นนั่นสูงสูง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อย่างนั้นนี่หนึ่งสองสาม
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
หมานี่มันงอกมันไปเลยก็
ยังนี่ประมาณตอนนี้ ทำมาหน่อยนึงนี่
น้ำ
เอาอีกหนึ่งอ่ะ
ว่ามาวิทย์เอ่ย ว่ามาหากระทาง โอ้ตรงนี้ไม้หักทับทางหลาย นี่ตัวนี้ก็ใกล้สิลงแล้วเด้ โอ้ทางข้างลี่หกขนาดรถตัวเลย ลี่ไม้หักทับทางนะ ว่าฮอดบนอยู่บนเสาอะไรทุกคนนะเฮาสิหานอนตอนนี้แหละ มัน มีน้ำใสหากินสะดวกสบาย พักขนาดเลย
แบบมันฟังมันฟังแบบนั้นเนี่ยมา
ไปได้เลย ตื่นเต้นมั้
ตื่นเต้น
<laughs>
ตื่นเต้นก็ได้ถึงนี้เรา
ซึ่งอยู่นี่ก่อนหาบนอยู่บนเสาทางทุกคนเลยพูดแล้ว
ได้ฝนตกให้แน่การเนาะ
ไปนี่
เฮ้ยเลือกอาบน้ำแล้ววะนี่
อ๋อ เคยมาป่าเธอเนาะ
ไม่เคยมาจะมาแล้วอาบน้ำ
โอ้ ยันไปอย่างนี้เนาะ
โอ้ ปีงได้เสียดายได้
ใจเย็น บุมีปิง
มีงวดน้ำไหลไปได้มันนี่
เออกูจัก
ลองเบิ้งเดียวก็หู
เนาะ
ไม่เคยมาจากเธอเลยสององค์นี้เนาะ
เคยมาเลยมาเจอน้ำงามโอ้คือใจ
มาแล้วก็มาลงมาแซ่น้ำเลย
ป่าก็หลายได้น้ำก็ใส่
แบบ คุ้มค่านะมามื้อนี้นะ
สร้างยากแต่ว่าคุ้มค่า
ได้เห็น ได้เห็นธรรมชาติงาม
โอ้ยมืออื่นยังพาไปเลาะบ่องามๆก็นี่ มื้อนี้มานอนดอนนะมื้อนี้ได้นี่ทางพุ่งก็น้ำไหลทุกคนเลยพระนี่ก็น้ำไหลพามานอนกลางเคิงนี่ น้ำโทมเจอจักในใดเนาะ
ต้องผู้ดังหาเจอไม่ได้นะ
<laughs> น้ำโทมไหลลดไปเจอคักแล้วเนาะ
อ่ะ
<laughs> ไปลัดเอาพุ่นเลยบักต้องพุ่นเลย
ไอ้แล้วมันโหดกับตอก
ทางบนอยู่บนเจ้าก็เอาผ่านทางนี่ นี่แถวนี้ ทางแถวนี้ก่อน
มาเฮาเลย
ทางเฮาหลบอยู่ด้วยทางนั้น ก็ไม่ไหล หน่อไม้ไหลหลายนี่ก็มันก็ แถวนี้แม่นหมดทุกคนเลยเฮาไปในผู้ เฮาจะกินหน่อไม้ก็สะดวกสบายตอนนี้นะ แล้วเฮาเอารถเฮาไปพูดทุกคนเลยเฮาปั่นทาง อาบน้ำอีกแล้วบ่
แผลนะมีได้อาบนะแผลที่นี่มี
ให้ตายสิ
ปีงไปเชื่อกันเนาะปีงเนาะ
บ่มีปีงปีงมีแต่คนงาม
เขาอยู่จะเป็นปลิง
กินข้าวก็ยังไปหาอยู่หากินโอ้ยหิวข้าวแล้วจะไปหาไรปลาจะแห้ง
ล้ม
ก้าวกับพี่เด้อบัน
กระป๋องปลามี
กระบองปลากระบอง
ไป
กันมาคิดดี
ทำนั้นมาห้ามมีจำตอนนี้ยันบูดเนาะ
ซาตัด อันฟ้าตัดกันอันเดียว
บ่ยากซานะไปไหมขอรถ
ไปดิไปได้ ล้างหมดนี่กัน น้อยเงาเลี้ยวซ้ายทำไงไหน
โอ้ย น้อยนึง ไม่ใช่
มักง่ายเลยบ่
มันง่ายลำจังแรกไว้
บ่หมดธนาเกินนะ
ไม่ได้คือมีนะ บ่อย
มันนี่สามแม่โคมาได้ปลากระป๋องกับสามแม่โคอีก
ลากลงพัด
พี่เด้อจ้ะอัน
น้ำเมา
บรรยากาศคักทุกคนเลยน้ำไหลสว่างสาวกูเลย
ถงคอจะมีมันคิดดี
น้ำไหลแต่มีไฟสว่างเท่านั้นแหละแรง
โคตรเอา
เนี่ยมึงเดินมึงดาวพูดแล้ว
โอ้ยแบบนั้นนะกระเต็กของมากคอยแล้วแบบ
เอาไปย่างนะมีลายอยู่เกิน
ขนาดเห็นชำนี้ก็ยัง
เจอบ่เกินนี่ประเด็นในเกมไม่เนาะประเด็นในเกมพี่เจอ
ไม่ได้กินเลยได้
เฮ้ยจะดีได้เฮ้ยได้กินได้ เยอะอยู่ได้หิวข้าวอยู่เลยดิ
ยังเขาไล่มืออยู่เลย
เอาตังก็ได้ ตามมาดู
ไ
ถ้าเห็นอันนี้โต๊ะนี่นะคะผิดหวังแห้ง
เฮ้ย
โอ้เขาเล่วรู้แล้ว
เอา ยันชะเชื่อมือนี่นั่นฟาดงอน
คุกงานเนาะ
ว้าว
ล้างอีกก็ล้างนี่
ล้างอีกนะ
จะแค่น้ำ
มา
ล้างใส่เพิ่ม
ล้างหดเกือเห็นว่าน้ำมันนะแล้วก็
นาคุณอันนี้ก็ล้าง
เดี๋ยวเลย
ล้างเกลือมันกระจานมาเลย
เนี่ยนี่เรามีเข้มเหรอ
ที่ข้าวยาเฮายังไปหาอยู่หากินทุกคนเลยปั่นทุนก่อนตอนนี้ก็3
เอามะนาวเลย
โมงแล้วเฮามาแต่9 โมงเมื่อเช้านี่ ถือว่าทางก็ลำบาก ผ้าก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม้หักทับทางนำ
ล้างล้าง
แต่คนมีโต๊ะเนาะ
ล้างนี่มาปั่นแล้ว
ใครแต่ผลบ่ตกมื้อนี้นะ
เนี่ยตัวเลขตัว
มื้อแรงก็ใครจะได้หามาฮอดบนวิวบนเช้าเลย กินเพื่อตามกระปุ้นปลากระป๋องเลยพี่แกบ่
ได้ไหมได้มา
แกะ
แกได้นิ่มแกเป็นบ่
มีดแกะมีแต่มีดได้ไง
บ่ได้อยู่ขันอยู่กับผู้ชายเนี่ยแกปลากระป๋องกันเป็น
อ๋อ
<laughs> อยู่กับกระเทยบ่
แต่อยู่คนเดียวแล้วก็เป็น
เป็น
น้ำต้นใหญ่กันเนอะ
เฮ็ดโยงโยง เลย หาใช้โยงครับ
บ้านสามแม่โคเนี่ย
กับดินน้ำเนี่ยเนาะ
ล้างกินนี่ก็ล้างอี ชอน โอ้ย
ไปได้โซนมาพี่เจมา
เดี๋ยวพี่เคยมาเธอมาแล้วก็ เยอะมึง
โอเค
สอนนำ
เขากินที่แล้ว
สงกรานต์มาดินอยู่นี่เนาะ
โอเค
เออมีน้ำ
เอ้ย
กินที่แล้ว
ตู้พัง
รับ
มึงก็เริ่มมึงถึงได้มัน
เอาตัวนี้ก็เอาอยู่น้ำนี่ก็
เอานี่เอาบ่
ครับนี่นะ
นั่นนี่มาพีกลับกัน
ลงมือนะ จำบ่
นี่เรียบร้อย ปลากระป๋องตำข้าวปุ้นมานี่
เดี๋ยวเอา
มาทุกคนกี่ข้าว ปันทุนมานี่นะ ตำข้าวปุ้นแล้วก็
โอ้นี่ขนาดปันทุนนั่นนี่เลย
ปลากระป๋อง
อิ่มเลยละ
เป็นนั่นเลยแซ่บบ่
ครับ
แน่กี่ข้าวปลาแซ่บปุ่นน้ำไหล
หัวหน้าบัญชีนะมันมาป้าแล้วมองว่าคิดดิบกินกระแส แต่เมื่อนี้ครับมีมอง
ข้าวกับจำเกิดก็แซ่บ
มีคือดิบ
นี่
ยามะนาวได้นะนะ
หิวข้าวเลยหิวข้าวตาลาย
เมื่อแรกขับรถเมยตาลาย ที่เขายาเขาจะไปหาลัดแรงบ่เขานะ ก็ไปหาไรหม้อไปซิวเนาะ
มันเป็นปลาซิว
ถ้าไปหาลัดแรงสองคน
แถวทางมาเห็นปลาซิวลอยยัง
ที่เขายาก็ทุกคนเลยว้าวเดียว ไปทางเลิกไปทางเลิกอะที่เขาก่อน
เราได้ละมานทั้งเลยรุ่นสองข้างนะ ทุกคนแซ่บ
เขากินยาอย่างทีมงาน กินยาแล้วก็แยกย้ายพาเดี๋ยวไปหาอยู่หากิน
ๆ
พักผ่อนจะน้อยก็ทุกคนเลย
ขึ้นไปเท่าถึงชั่วโมง
ตอนนี้กินข้าวกินน้ำแล้วก็เขาก็แยกย้ายเขาพ่อบ้านดองเป็นลงทางน้ำทุกคนเลยเขาก็ปปั่นไป เลาะทางบก อันนี้นะ โอ้หนำตัวนี้ก็ขนาดเลย หลายเลยทุกคนเลย โอ้ป่าเนี่ยหลายป้าปลาซิวเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นะ ตัวใหญ่ๆมานำโอ้ย แต่ว่าจอบก็เหาะยะเลยทุกคนเลยมานำนะ เอวก็เหาะก่อน โอ้ก็เหาะกินมาอย่างทุกคนเลย ไปไหม้นึงเลย นี่ โอ้ยางมันก็ยังหยาบอยู่ ป้าฝาของมาเลยโอ้ ไปทางฮอดชื่อซ้ำทุกคนเลย ไหวมือก่อน โอ้ซื้อนาพลมาละ ก็ตัว คือจิตกแห้ง เลาะมือทุกคนเลยบ่ไหวฝาหองมาเลย พอมือผลขนาดถึงๆพวก ไปบ่พอฮอดใช้ช้ำฝนตก ตกมาได้ทุกคนเลยโอ้ หมดผลนะพ่อตัว ประทันฮอดบอลซ้ำเฮากะ เลาะมือบานี่ ปออยู่เข้มห้วยซ้ำ น้ำอะไร รถไปบ่ หาไปเลย ได้ป่ะปลานะ อาโกยแล้ว กินมุกมุกอีแล้วแรง ปลาไปหลายนึงว่าพี่ได้เพราะว่าดองหาปลาพี่ได้เลยดอ พอมาฮอดบอนพอดีทุกคนเลย มืด เฮาดงกะ ไม่เย็นหุงเลย โอ้ตอนนี้ค่ำแล้วทุกคนเลยพูดอะ ฟ้าก็ห้องหึมหึมมายังบ่ปันทันมาทีมงานยิงเอาไปกับไม่ได้ไปเลย หน่อไม้ ได้ปลาคนละจักโต
คนละโตในสามโตฟานคนละโต
ปลาคนละโตปลาซิวกะ ตอนนี้ทีมงานเข้ามาครบหมดเลยทุกคนเลยบ่ปันเพิ่นก็มาเลย คือว่าพี่ได้เพอไปท่านฮอดดงฮอดเล่าจะฝนตกก่อน มาหนึ่งเขาจะน้อยไปหาอยู่หากินนี่ จะพ่อนได้ไปเลย
ค่อยนะมาได้เฮ็ดเพาะ
ได้เพาะ
เฮ็ดเพาะกับป่า
โอ
ปลาประมาณ3
้
โตนี่นะ
อาโกยปลาซิวเลยจับตัวนะ
มันไม่ได้นะพล่ะ
นะบ่ได้หยังก็มีมักแตงอยู่เอามาแต่บ้านทุกคนเลยตำมักแตงแล้วก็กระป๋องปลาเขาก็ยังเหลืออยู่
เด็กปลาแซ่ท้อง
มัดข่า ขางมะขวิดมะเกอเซอ
อันนี้นะ
ได้ซีนหมูมื้ออื่นก็เอาซีนหมูย่างเชียเลย
เราเสียจะย่างซีมูใช่ไหมคะ
มื้ออื่นได้ย่างแน่นอน
ย่างเลย
ตอนนี้เขา
เก่งใน
ไว้กินมันกันแต่ยังไม่ทำ
ว่าให้กินแรงไปเลยนี่นาย ฮะ
แกง แกงเฮ็ดแกงไปให้
หมอเขาไม่ได้ฟันนี่นะ
ตัว
รับ
ฝนก็ตกมืดคืนทุกคนเลยป้าตัวขอให้แห้งขอให้แห้งอยู่มันนี่นะ
ล้างให้ทางในพอ
คนนี้มันจะล่องไอ้น้องไม่พี่จักมาไม่
ว้า ยัง
ตัวนี้ถือว่าบนนอนเฮาทุกคนเลยพูดนะ พยางใสตัวนี้นะ พยางขาวแต่โบโหตัวนี้นะ โบโหแล้วโบซึมมิ สุดยอดเลยบนนอน ทีมงานยิงเพชรก็นอนอยู่ทางพูด ก็ฝนถือว่าต้องแห้งเลยทุกคนนะ ฟ้าฝนตกก็คอยก็เนาะนำนะฟ้าตก น้ำมันจะไปได้นายนะนาย พกมัมเพิ่ ไปแล้วไปเลย ฟ้าตก ขนาดเลยนำนะ ฝนตก ทำไมเราเสื้อมองเสื้อเบ็ดไว้เสื้อลายไปหมดทุกคนเลย อันนี้ใครได้เอาไปท่านได้ไปซื้อ เรานำนะ คนหนังกี่เข้าเวทนี่แหละนี่น้ำท่วมเลย ก็ถือว่าน้ำป่าเนาะขนาดเลย โอ้ มันไหลลงมาแต่โหฟูทุกคนเลย
เสื้อเบสก็ไม่ได้เสื้อหม้อเสื้อหม้อก็ลายเพราะบอกเลย ตอนนี้นะ กำลังมาเลยนะ กำลังมาเลยนะ
ว่าโต ว่าน่ะยุงขึ้นยุงขึ้น
น้ำกำลัง
ปลูกละ
ตั้งนี่นะ
ตั้งข้าวก็รถสูง้
โอ
ที่ดินมันจะไป
หม้อแกงเห็ดเพาะอะไรนะ อันนี้จะแกงเพราะอันนี้แบบข้าวเบอร์นี่
ว่าจะแกงหน่อไม้เป็นใจแล้ว
กินแกงเห็ดเพาะนะย่า
ว่าเอากับ ลงป่า
ถ้วยเดียวนี่มัน
ทิมด้วยนิ่ม
มาทิมแต่มัน
แต่ละจางเบิ่งผู้นั้นชิมเจอ
มาเดี๋ยวทิมเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะนิ่มชิมก่อน
สีมือชนิมบ่แกกันนี่นะ
โอ้บ่
จะพอน
ไป
บอสทีมพุนทีมพี <laughs> บ่มันแซ่บละสนิมบ่
แซ่บบนิ่ม สาม จาก
จ้า
อย่างน้อยนึง
นี่ค่ะเกลือค่ะ เสือกเนาะเสือกจังเลย
ตอนนี้ค่ะทิมเนาะ
จากซึ่งเฟิร์ส
เฮ้ยเอาไม้เนี่ย
หน่อไม้ต้มไว้กินมื้ออื่นบ่
ต้ม
โอเคโอเคโอเค โอ้ เฮาก็มีนะปลาติดคุกในเด้นะเฮาก็ โอ้ย
มากินข้าวเล่น้ำเดียวบาทนี่บู ฝนกระตกน้ำกระท่วม
เด้เมนูปลาติดคุกเฮานะเด้ยังอยู่เด้
ยัง ปลากระป๋อง
แบ่งให้ก่อน
นี่บงเฮาบ่ต้องอันนั้นเด้อบองเฮาเด้อ
บงกันพอดีแล้วบงนะทุกคน
พอดีพอดีบงเฮา
ทุกคนทุกการ
เขากินเขาขึ้นรถ
มาบ่
ไปเรื่องแซ่บเปล่า
ฟ้าวกินฟ้าวคือรถนำมาแล้ว
น้ำมาแล้ว
ทีนี้บงนะนี่ถมกัน
เผากินแล้วก็เผานอน อันขึ้นรถไถกันระวังห้ามนอนรับจนน้ำมาไหลเอาไหลไป
น้ำไม่ได้แล้วนอนแล้ว
โอ้
จะเหลือแล้วมวยมากับมวยอย่างแล้วตาม มานำทางกะ คนที่ตอนทับทางนี้มันยังยิ่งใหญ่เลยน้ำป่าอ้ามาเลย
ต้องเสียงห้อง
เดี๋ยวบอกก่อน
โอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ววันนี้นี่มาตะบานกับฝนตกตอนนี้ก็หากเศร้าทุกคนเลยตอนนี้ก็แต่น้ำนี่มาลายทีมงานเนาะก็เผากินข้าวกินน้ำแล้วก็เผาขึ้นรถ ตอนนั้นดอนเฮาอยู่นี่นะ มันเป็นดอนทุกคนเลยพระนั่นก็ห้วยข้างหลังเฮาพี่ก็ ห้วยแต่เฮาอยู่กลางคืนถ้าน้ำท่วมนี่เฮาจะไปทางใด ฮะทางเบิ้งทุกคนเลยฮะแต่ละคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามแล้วชมพักผ่อนก็ทุกคนเลย